กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีทุกๆท่านภายในประเทศต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับส่องชะนีป่า บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย เฮาสีไปส่อนกุ้งส่อนซิว ไปกับน้องแก้มบูมน้องเก๊กกี้ แล้วก็น้องต้าน คนพิเศษก็คือแม่ใหญ่จื้นพี่น้องแม่ใหญ่จื้นอย่างทั้งหนาเฮาพอแหละ แม่กล้องนั่งกล้องหนาอยู่ ถ้าแม่เพิ่นหวายทั้งหลังเนาะ เพิ่นย่างก่อนเพิ่นถือกระขู่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาส้มมารุ่นนำกันเด้อพี่น้องว่าสิได้อยู่บ่เฮาไปสอนมื้อนี้เนาะ เพราะว่า บ่มีหยังกินพี่น้องเอ้ย จักสีกินข้าวกับหยังจักสีพาสั่งกินหยังเนาะ สั่งเฮ็ดเฮือนเพิ่นก็อยากกินอาหารดีๆแหน่ อันนี้เฮาก็บ่ได้มีของอยู่ของกินเนาะ เฮาก็เลยบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย คันสิซื้อถูกข้ามมันก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย นี่เขาก็เลยจะไปสอนปูสอนปลา ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันว่าสิได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังย่างอยู่ทั้งไหหน้าไปเลยพี่น้องเอ้ย หน้าชนี่เอง
เห็นกบ สังมาเป็นเฮ็ดเอิงเติงแท้เด้ โน โอ้ยมันลดเป็นโลดคอยคอยสาแล้วแม่นอยู่ใจ เดือน11กะผ่านพ้นเริ่มต่อเดือน12แล้วเด้อ โอ้ยแท้น้อลมกะพัดอยู่ไว้บ่
5 5 2 5 5 6 3 4
กาสิคือ ดอกยามมาเลง สังปีเดือนสั่งบาดไฟ เธอได้โน คนเฮาเอ้ยก็เริ่มแก่
ปลา
แล้วเด้อ
เห็นบ่อย่างบ่อย่างเนาะ
โอ้ยปีเดือนก็ไว้พี่น้องเอ้ย
กำลังย่างไปน้องพี่น้องเลย จักสิอยู่ใช่ละน้องเฮาน่ะ หึนี่มีเสียงเพลงน้ำบาน กำลังย่างพี่น้องเลย กำลังย่างไปน้องน้ำพอแหละ
สบายดีป่าลุง เปิดกล่องจริง สบายดีป่าลุง
น้องแก้มบุ๋ม
ไปสอนน้องกิกิเด้
น้องกิกกี้
อ เมื่อนี้ก็ลองสิไปสอนตอนค่ำๆ
ตอนบรรยากาศยามค่ำๆตอนแรงๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
สบายดีป่าลุง
หอยอย่างง่าย ไป
ถ้าแม่ยังบ่ได้สบายดีปะลุงเลยนะ
สบายดีนะเด้
สบายดีป่าลุง
โอ้ย
<laughs> ตามกัน
ทำกันเซ่
ตามกันกันละสาวเพิ่น
นะจ๊ะ แล้วมีเด้อบ่มีบอก
น้ำนิ่งเพิ่นน่ะ น้ำป้าบ่บ่อนแม่เอ้ย
น้ำแบบบ่น้ำมันขอนไปเลย
ถ้าสอนมาก็ดูฮัม สอนจะได้กับบ่สอนจักสิไปสอนคือไร
นี่ปีนได้
มีปิงบ่ เฮ้ยว่าคืออะไรแก้มบุ๋ม
นี่ มันเลี้ยงงัวน้ำแม่ได้นาง
ไปย่างไว้ในค่ำเลย
เบิ้งทันสัตว์ที่จะ
ป้าที่โทษพี่น้องสนี่ลงสอนบาทนี่ โทษเสียดายอยู่บ่เด้ เป็นหลุมเป็นหลุมบ่ ปล่อยในเด้ออย่าให้มีไม้กับเบิ่งในเด้อแยงขาดได้แยงแห่งกับปล่อยๆนะ เบิ่งเด้อ พวกสอนไปเลยพี่น้อง มีอยู่บ่เด้บาทนี่สิแม่ยายจื้นสิย่างไปเบิ่งก็คือหกแท้เบิ่ง แม่ยายจื้นสิย่างไปเบิ่ง บ่ได้จ้ะบ่ ใช่ใช่ใช่ มามามา เอาขู่มา กิกกี้ โอ้ยพูดลงน้ำแล้ว ได้บ่ปลาซิวนะ เอาขู่มากิกกี้ พวกพี่น้องนะใส่นะใส่อันนี้
ปลาเค็งสุดๆเลย
เอาแม่ลูกกระปูนะ
น้ำซุปน้ำแดงได้
อ้าว
ได้อยู่พี่น้องเอ้ยบ่มานปานใดเป็นดอก
เก็บเอาเบิ้ลนะลูก
ปลานะไอ้ตึกเลียว
ซิวหอยนะเอา
ก้นขู่นะ เออ
นี่ก็คือเท้าต้านพี่น้องเอาได้หอยนะลูกหอยนะ
สบายดีปะลุงเลย
เดี๋ยวมัน สบายดีป่ะลูก
อันนี้
มันสอนเหมือน เห็นอยู่บ่
เอาไปไปไป
เฮ้ยเบิ่งน้องครับ
ไปเบิ่งน้องไหน
อ่ะถือเอาบ่นี่
น้องไรลูกน้องหลุมบ่น้องหลุมไปเบิ่งบ่ ไป
น้องหลุมมีบ่
โอ้ยละ
ตอกระเตงัวบานงัวเตตอ
เพิ่มเด้ออย่าเพิ่มเด้อน้ำนี่ ย่างนี่นะ
อ้าวน้องนี่ก็เห็ดออกล็อกอยู่หน่อยๆมันสิมีปลาอยู่บ่ลูกเอ้ย มึงดูน้องหน่อยๆ มึงเด้อลูกเด้อแย่งกอใหม่ได้ลูก เบิ่งเด้อนั่นน่ะ โอ้ยสนี่ก็ได้ บ่มีพี่น้องเอ้ย โอ้ยกระปูกระบ่เอาแรงยำยาบอยู่
ไปสอนน้องไง
ไปสอนน้องใหญ่ลูกปะ
ไปสอนน้องไงพี่น้องเอ้ย
อะไรแม่
มา
โอ้ยป้าก็หกพี่น้องเอ้ย มาใส่
พี่น้องมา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 
เบิ่งยังคือแหย่งเป่า
นี่
สั่นลงหากันมึงดู
นี่ที่ดินนี่
สั่นลงตั้น
นี่พี่น้อง หมานอยู่เด้อ พอแย่งมันเป็นสีแบบนี้พี่น้องเลย นี่ แย่งมันเป็นสีแบบนี้มันก็เลย เห็นแบบชัดเจนปานใดพี่น้อง นี่ มาน้องกิกกี้ นะพี่น้อง แม่ยายจื้นเป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้องมันติดกุ้งพี่น้องเอ้ย ไปสอน นะ เอาไปสอนไปนี่
โกงกระปูกันใหญ่แท้ๆเนาะ
แม่น แม่จื้นเป็นตากล้องให้ตัวนี้แล้วพี่น้องเด้อ
แม่เอ้ยกับปูนเอาวันฮาเดอร์และบางเฮียน
เออ ยังก็ลูก
ปูนวันฮาจะไปเฮียน
จะไปโรงเรียนจีกระปูไปโรงเรียน โอ้ยต้นสาดเด้ จีกระปูไปโรงเรียนอย่าเล่นน้ำลูกหลาขึ้นมาลูก กองแขนเจ้าบ่อนี่ลูก
เอาวันเลย
โง่มาเออ ไปทางใดน้อบาทนี่ไปทางใดน้อมาคือโง่ไกลแต่น้อไม่ใหญ่จืดเลย มา คืองงไก่เทเด บาดเสียง โอ้ยเด้นอไปน้ำหนองลอปลายาตามนั่นแม่นปลาคัน เมื่อนี่นั่นแม่ใหญ่จืน ออกมาแน่จะหากินพี่น้องเอ๋ย โอ้ยเด้นอจักสิได้หรือบ่ คันว่าหามือนี่ สาแล้วแม่นอีหลี
โอเค เอาในเรื่องนะคิก
ใส่ร้อย
ได้อยู่น้อยหนึ่ง
กุ้ง
มีแต่กุ้งไอ้ต้อยพี่น้องมันสีคือกันกับอัน สีคือกันกับอันเนาะแมนนี่
มันมีขี้ต้มเนาะ
ได้อยู่ได้ ไปหากันได้2 บาท เป็นนาทีแล้วแม่
ยังงมปลาอยู่พี่น้องเอ้ยยามเหงาใหม่แล้ว
ปลาลูกอีกนั่งลูกปลาอยู่
เออ เห็นบ่
ตรงนี้เดี๋ยวก็นะคะ
อย่าจื้นก็ลงน้ำบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยได้แต่ถ่ายอยู่เทิงนี่เด้อ พี่น้องเอ้ย
อุ้ย
อืม
นี่เอาขึ้น
เอาขึ้นได้ไหมบ่ เอาไป
เอาไปให้ไง ดึก แม่เก็บใช่ไหม
เฮ้อเอาขึ้นมา
โอ้ยอีบุ๋มมาหานางเนี่ยยืง
โอ้ย ปั๊มขาตัวรถ
ไปแล้ว มันบ่จักยืงอีบุ๋มน่ะ
อย่างม มันสิไป
กันธรรมดา
พี่น้องเอ้ย พากันงมอึกกระถึกอยู่พี่น้อง โธ่ เห็นอยู่บ่น้อ นี่กาแสงแดดส่องพี่น้องเอ้ยอยากตอบตาจังหน่อยนะบ่อยากแจ้งเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ตะเว้นก็ได้
แม่อย่าเพิ่มถ่ายก็ได้มันหลายนาทีแล้วจ้ะ น้อง
เป็นบ่
วิธีวัดลัดป้าน้องเอ้ย
ป้าลูก
คอ
ปลาโข
ปะโถน้อง
ไปที่ป่าลุงเราจะไปเรื่องปลาโข
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเฮ้ย
เป็นบ่
นี่มาแล้วนะ ฮะช่องมึงนะ
หอดเนาะ เอาเงินก่อน
ไปไป ตัวนี้หามึงเบิดแล้วบ่ตัวนี้
ถ้าอยากมันแหลนลงไปโซ่ลูกตัวหาเงินอยากไปอีกเนาะไอ้เถอะ
คุณเอาไปใส่ตุกตุกตุกข้อห้อมตัวน้ำ
หอมตัวน่ะบ่ โอเคโอเค เบิ่งคักๆลูก
นะกับผมตัวไหนผู้
กับผมตัวเก่าที่เฮาเอาในตึก ปลาตัวเก่าตัวมันหลอดมันหลอดอยากแหลก
ไปใส่หอมตัวไหน
โอ้ย
ไม่อยากไปปุ่มนั่นแหละ
งมปลากับพอทันได้พี่น้อง
ไป ยับไปแบบนี้ มาลูก
ผู้อันนี้ปลาผู้ลูกเออทั้งต้นนาตึกนะ
ไปลูก
งมมึงนี่นู่นนะงะไม้นะลูก
เอาไปตัวไหน
ยับไปอีกยับไปบนเก่านะ
อุ้ยอย่าพลาดทุกไปแล้วพูนไปทางพูนแล้วโอ้โห
โอ้ย
นี่มันอยู่ในนี่
งุ้มไปงุ้มไปงุ้มไป
ย่างมากเหยียบป่า
กูเหยียบไม่เหม็นเหม็นลูก
เหยียบหางมัน มันแล้วบ่ไหน มันก็เลยไปเจาะ เนี่ย วล่าเลย ยิงไงนี่ลูก
กำลังงมปลาพี่น้อง ลานกับป้า กับน้องตาล จกกับป้าห้ำน้ำเหงาไหมนะมีใหญ่จึงกับไปตากล่องพี่น้อง โอ้ยคำได้ได้เฮ้ยเอ้ย คำได้ได้เฮ้ย
จะได้เนี่ยเมื่อกินแรงอยู่บ่
คำเลยได้เฮ้ยเอ้ยขันตาเพ็ญตกดินมันบ่ท่าพวกเจ้าเด้อ และพากะรีบไว้ไว้ มันสีสา มันสีสา แม่ละคำทางโอ้ยเด้น้อง
บุ้มตูดแยงพี่อีกบุ้ม
ทุกแยงบ่
ตูดพี่
แม่นอีหลีโอ้ยเด้นะ เออ เออเออเออละนาม
ได้แล้วก็คู่
โอ้ยจังว่าป่าโคหน่อยหนอนั่งหนอ มันบ่ใหญ่คือป่าโคดอกพี่น้อง
ตัวนี้แหงกันใหญ่ป้าลุงเลี้ยวมา ตู้นี้แหงกันใหญ่
ป่าโคน้อยมันบ่ใหญ่คือป่าขาวผู้พังเอ้ย
ปลาคำจะหน่อยตัวก็ไม่ไงจืด
ขั้นปลาขาวกับปลาโค มันกะบ่คือกัน ปลาตัวใดมันปลาตัวใดมันกะแม่นปลาอีหยังแท้ โอ้ยแม่ยายจืดเพิ่นกะมาดอกลำเว้าเป็นมือกองเจ้ามือกอง มือถือกองกะนี่เว้า จะลำเลียน
เอออย่าเพิ่มมาก่อนมาก่อนนะ
แม่ลาคำแรงจะลำเลียน คำลงแรงโอ้ยได้นะ เออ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 ละนามอย่าเผาเด้ออย่าเผาแม่สิไปพุ่น
ไม่ใช่
นี่เรานี่เขาเห็นน่ะทางมันจ้วยเลยเจ้ามันหลัดอยู่ต้นหนาพี่สิงุมหา
เดี๋ยวผมเอาไปจำอย่างนะบุ๋มเอา
แต่ละงุมต้นก่อน นี่นะนี่เขาโชคเขาไปนี่ เห็นเลยตา จะพลาดนี่นะ
โอ้ยพากันหาสอนเซลพี่น้องหางมปลา
เห็นอยู่
ต้นลุยต้นลาน
ดูเลยดิ
หนาวกะหนาว
เป็นงู
เดี๋ยวดิต้มยัง
เห็นบ่ยก
ไหน ไหนซักจับนะแม่แยงนะ
ไม่ใช่ใช่หยุด
มาจับเงี้ยมาจับเงี้ยมาจับเงี้ย
บุ้มมาจับแยงนะมาจับแยงเลย
บุ้มไป
บุ้มจับแยง
ไม่ใช่อะไรอีก ตัวมึง
เห็นบ่
นี่วางได้ปฏิแลนมาในบ่อนเฮาได้
เลย
แม่นว่าแค้นน้องกิ๊กบ่
นี่
โอ้จับป้าอยู่ดิ
บ่
แค้นน้องกิ๊กกี้บ่ว่าแต่ปลางมหาแค้นกันละว่าปลาบ่
บุ้มมาจับแยง
บุ๋ม
ไม่ใช่ ตัวมึง
มันปวดออกไปแล้ว
อยู่แถวกี่ต้มมาเลยครับ
นี่หาแค่สีต้ม
ครับแม่พี่ต้ม
ทีนี้มันเล่นเขาเหงาไหมเดี๋ยวเห็นทางกัน
นี่ดิมา ไหนเห็นบ่
ว่าไปสิแกมาหาเมียจืด
มือเฮานี่นะ
แล้ว
ว่าสิแกมาหาเมียจืดนี่
เห็นอยู่
นั่นมันออกแล้วนี่นี่
หยุดปะ บุ๋มปะ
ได้แล้วได้แล้วพี่น้องได้แล้ว ใส่ใส่ใส่
ว้าว
โอ้ล่างในที่นี่นะลูก
มันสิออกได้ลูกมันสิออกได้ลูก
โอ้ โตใหญ่
นั่นเอาหน่อยแม่เอาหน่อยแม่ เอาหน่อยแม่
นี่
ใส่เอาใส่
ลุงตรงไหน แล้วก็ต้นน่ะต้นไหนอีก ลุงอาชีพนาทีนะ ที่ตัวอย่างนั่นแล้วเจ้ากระตาต่อแค่นั้น เจ้าก็เป็นลงมา โอ้ยทั้งบุมีเอาที่ผูก
เก็บไปทางคน
อืม
ที่ทั้งผูกคุณมีบนหน้าเลยเอ้ยตรงนี้นะ ไอ้เติกมือจะบริบา
แหล่งมานอน
ยกกระดูนี่ที่วางนี่นะ มาแม่มาแม่
พูดไม่เหมือนเหงาแล้วหรอวะ
มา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  มาเบิ่งเหงาตัวนี้เขาจกในนี่เขาเห็นหางมันบ่เขาทีละตัวนี้
ที่อยู่
โอ้ยสิกี่ต้มมาใส่แม่ดอกว่าแม่พอนั่งอยู่ในนี่ค่ะ
เอานี่
เต็มกระโตตาไม่ใหญ่จืดโอ้ยสมหนาพอดี
มันอยู่นี่แหละ เขานี่
สมพอดีเนาะ
เขาจกมาในนี่แหละมัน หางมันตรึดมาในนี่แหละ
หางมันสะดุดบ่
นี่ในนี่แหละเขาบ่ได้ตัวใด เขาจก
อย่ามันดอนขึ้นแล้ว
เดินขึ้น ไอ้ตา
อย่าไปดึงมันที่
ไอ้เจ้าก็เห็ดตาแม่ นี่แหละเขาจกมาในนี่นะหางมันตรึด นี่เขาจกเข้าไปที่นี่หางมันตีนี่ จักมันไปใส่เลย
จกจกจก
แหล่งขนาดนี้
จกเบิ่งคักๆงูได้ลูก จกเกิดไปป่าหกได้แล้วลูก
เห็นบ่เห็นบ่
เอ้ยไอ้ตึกนี่
โอ้ยผมเห็นต้นนี้น้อยดิไอ้เติก ตัวใหญ่เติบได้
เน่ลงน้ำเลยพี่น้อง
โอ้ยนี่ ตะลุงตัวนี้น้อยเด็ดเด็ด
ผมเห็นต้นน้อยตัวใหญ่เติบ
ตัวใหญ่หนึ่ง
พูดเนาะเขานั่งอยู่พูด
ตัวใหญ่เติบผมเห็นต้นนี้น้อยขนาด นี่ถ้าผมรู้ว่าเป็นนี่ถ้า
เห็นบ่
มันก็จะออกมาเองมัน ใหญ่
เดี๋ยว
เออไปไป
ยุ่ม
ปุ๊บปุ๊บ
ไป
ไม่ยกนะแม่ยกนะแม่ ยกนะแม่ยกนะแม่
ยุ่มปล่อยก่อน
ยกนะแม่
มันบ่ได้ไม่ใช่มัน
ได้เลยพี่น้อง
มันอยู่หลังงุมหามัน่อยู่หลัง
นี โอ้แม่แม่แม่ซิวผมลงไปแม่เห็นบ่แม่แม่ เห็นบ่เติบเอ้ยซิวผมลงไปเลย
งงุมทางนี้งุมดิ เขาหา
เออเขาหาสิงุมตามเลย
โอ้ยมันบ่มีดอกห้ำในเทิงนะมันเทิงคืนน่ะมันก็บ่มีได้
นี่ ปลาตัวนั้นแหละเมื่อกี้นี่แหละตัวเขาเห็นนะ ตอนเบิดเหรอ
ตะเวนไก่สิตกดินเลยพี่น้องเอ้ยแย่ลงเพียงปลายไม้เลย
แม่ตะเวนยามแรง
โอ้ ตะเวนก็ได้เพียงปลายไม้เลยพี่น้องเอ้ย ตะเวนยำแรงๆ
เลยที่นี่ตึก
ยังพาลูกพาหลานหากินอยู่น้ำน้องน้ำป่านี่พี่น้องเอ้ย หาไปตามมนุษย์มาหน้านี่แหละ
น้องตัวนั้นได้สามนะตั้งนั้นเลย
เบิ่งตัวนี้ก่อน
บ่เบ้ย พี่ป้าป้า
โอ้ยบุ้มโอ้
อย่าเอะบุ้มเอ้ย
แม่ มางุ้มเบิ่งเหงานี่ก่อนทุก
บ่มีดอกลูกจกผักแล้วมันก็บ่มีดอก
น้อง ยิ่งงุ้มน้อง
เป็นบ่ ไปดู มันจะอย่างนี้อะไรคุณ
อ้อมกับป้าบุญน้ำน้ำป่านะ น้ำป่าต้นหนานั่งกิกินะ เอาแม่เอาแยงมาแม่
มันรุดมือ
นี่ได้อีกแล้วมีแต่ปลาโขนเลย มันเจ็บหนักเริ่มเลยยืด
เอาได้ปลาคอยเลยนั่นน้องตาดเก่งมากเลยอะไรไม่น้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เบิ่งงูเบิ่งน้องอยู่กัน
แต่จื้อกำลังเถือกกะลงพี่น้องเอ้ยคอสตูดูหยาดได้ งมไปเบิ่งต้นหนาเจ้าน่ะกิกี้ ต้นหนาเจ้าน่ะแหละ ปูดเพื่อยคุณดู